ความลับที่แอบซ่อนอยู่ใน Animation เรื่อง Mulan และข้อสงสัยที่ว่าถ้า Mulan เนี่ยสามารถกลายร่างเป็น Kaiju ได้เธอจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรรับชมทั้งหมดได้ที่ สวัสดีครับนี่คือรายการ Bonkers Art รายการที่เราจะมาวาดรูปให้เพื่อนๆดูกันครับซึ่งวันนี้นอกจากเราจะมาเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ใน Animation เรื่อง Mulan แล้วเราจะมาปิดท้ายด้วยความลับสุดยอดครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่เคยรู้หรือเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนนั่นก็คือความลับของหัว Mulan ในร่างของปีศาจ Kaiju ทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยครับ Mulan เนี่ยคือ Animation ที่สร้างขึ้นจากตำนานของวีรสตรีสุดโด่งดังอย่างหัว Mulan ครับที่ว่าด้วยเรื่องราวของสาวน้อยที่ปลอมตัวเป็นบุรุษเพื่อออกไปรบแทนบิดาของเธอและสามารถนำชัยชนะกลับมาสู่ชาวจีนและเหล่าวงตระกูลจนถูกยกย่องให้กลายเป็นวีรสตรีซึ่งมันเป็นธรรมเนียมของค่าย Disney อยู่แล้วครับที่จะแอบใส่ความลับหรือไข่ Easter egg เอาไว้เพื่อให้ผู้ชมตาดีเนี่ยได้ลองค้นหารวมถึงรายละเอียดยิบย่อยที่เราเนี่ยอาจจะไม่ทันได้สังเกตครับซึ่งมันมีอะไรกันบ้างมาดูกันข้อที่หนึ่ง Mulan เนี่ยไม่ใช่เจ้าหญิงครับโดยเทคนิคแล้วเนี่ย Mulan ไม่ใช่เจ้าหญิงที่แท้จริงครับเพราะลองคิดคิดดูแล้วเนี่ย Mulan ไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ครับหรือแต่งงานกับเจ้าชายเหมือนกับเจ้าหญิง Disney คนอื่นๆถ้าจะเรียกให้ถูกเนี่ยเธอคือวีรสตรีครับข้อที่สอง Mulan เนี่ยเป็นคนถนัดซ้ายครับ Mulan เนี่ยเป็นคนถนัดซ้ายเหมือนกับเจ้าหญิงเทียนาใน Animation เรื่อง The Princess and the Frog ครับถ้าสังเกตจากตอนที่เธอจับธนูแล้วก็ตอนเขียนหนังสือแต่ตอนสู้ทำไมจับดาบมือขวาวะ ข้อที่สามคนให้เสียงพากย์และขับร้องบทเพลงใน Mulan ไม่ใช่คนคนเดียวกันครับเลียสลองกาคือนักร้องชาวฟิลิปปินส์ผู้ขับร้องบทเพลงที่น่าจดจำเพลงหนึ่งในเรื่อง Mulan อย่าง Reflection ครับซึ่งมันมีเวอร์ชั่นของคริสติน่าอากิล่าด้วยนะครับและเสียงร้องเวอร์ชั่นภาษาไทยเนี่ยขับร้องโดยคุณโฟร์ทนฤมลส่วนคนที่ให้เสียงพากย์ Mulan เนี่ยคือหมิงนาเหวินครับจาก Agent of ชีลด์ และเวอร์ชั่นภาษาไทยเนี่ยให้เสียงพากย์โดยคุณไดไดอาน่าครับข้อที่สี่ฉากของ Mulan ที่ถูกตัดออกไปตอนที่ Mulan เนี่ยร้องเพลง Reflection นั้นในช่วงท้ายๆของเพลงถ้าเป็นของต้นฉบับเนี่ยจะจบด้วยการที่เธอเนี่ยมานั่งที่หินอ่อนใต้ต้นไม้แต่อีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับ Mulan เนี่ยจะกระโดดขึ้นม้าแล้วก็ควบออกไปวิ่งผ่านธรรมชาติและสิงสาราสัตว์จนไปจบตรงที่ทุ่งนาครับแล้วก็มองไปที่ใบหน้าของตัวเองที่สะท้อนอยู่บนผืนน้ำข้อที่ห้า Little Brother Mulan มีน้องชายครับถ้าอ้างอิงจากเนื้อเรื่องต้นฉบับของ Mulan เนี่ยเธอมีน้องชายครับแต่พอมาเป็นฉบับ Animation เนี่ยเธอก็มีน้องชายเหมือนกันครับแต่มาในรูปลักษณ์ของเจ้าตูบสุดน่ารักครับที่เธอเรียกว่า Little Brother ที่แปลว่าน้องชายข้อที่หกเจ้าคลิกกี้คือตัวนำโชคครับจิ้งหรีดเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีของคนจีนสมัยโบราณครับเสียงร้องของจิ้งหรีดเนี่ยจะนำโชคดีมาสู่คนที่ได้ยินคนจีนเนี่ยจึงจับจิ้งหรีดขังเอาไว้ในกรงครับเพื่อให้เสียงร้องของมันเนี่ยได้ยินไปทุกหนแห่งข้อที่เจ็ดชื่อสลักบนก้อนหินชื่อต่างๆที่เราเห็นบนก้อนหิน ในสุสานบรรพบุรุษของ Mulan นั้น แท้จริงแล้วมันคือชื่อของเหล่า animator ผู้สร้างสรรค์การ์ตูนเรื่อง Mulan นี่เองครับ แต่ถูกนำมาเขียนในเวอร์ชั่นภาษาจีน ข้อที่ แปด แฟรงเกนสไตน์ท่า pose ของเจ้า Mushu พร้อมกับประโยคที่ว่าข้าฟื้นแล้ว คือการอ้างอิง reference มาจากปีศาจสุดคลาสสิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ เรื่องแฟรงเกนสไตน์ข้อที่ เก้า สองชายหญิงวัยชราจากภาพวาดสุดโด่งดัง ดวงวิญญาณชายแก่และหญิงชราสองคนนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพวาดสุดโด่งดังอย่างภาพ American Gothic ของศิลปินนามว่าแกรนด์วูดครับ ที่สอดแทรกปริศนาให้ผู้คนเนี่ยได้ตีความกันครับว่า สีหน้าและแววตาของชายหญิงที่ปรากฏในภาพนั้น คือการเยาะเย้ยถากถางความฝันอันสมบูรณ์แบบของชาวอเมริกัน หรือแท้จริงแล้วเนี่ยมันคือแววตาแห่งความมุ่งมั่น เพื่อบอกถึงชาวอเมริกันว่าในความลำบากยากเข็ญนั้น พวกเราสามารถต่อสู้และฝ่าฟันมันไปได้ ข้อที่ สิบ ชื่อสกุลที่มีอยู่จริง ฉากตอนที่ตัวละครเสนาบดีฉีฟู่เนี่ยขานชื่อสกุลครอบครัวต่างๆ ในเรื่อง Mulan แท้จริงแล้วมันคือชื่อสกุลที่มีอยู่จริงครับ สังเกตได้จากตอนท้าย end credit ข้อที่ สิบเอ็ด ที่มาของชื่อเจ้ามังกร Mushu คาดกันว่าชื่อ Mushu ของเจ้ามังกรช่างจ้อเนี่ยทีมงานน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากเมนูอาหารสุดฮิตของชาวจีนอเมริกันครับ อย่าง Mushu pork ที่มีต้นกำเนิดจากมณฑลซานตงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรืออาจได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้าสัตว์ประหลาดมูชูซูครับ สิ่งมีชีวิตจากเทพนิยายเมโสโปเตเมียโบราณ ที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับมังกรครับ ข้อที่ สิบสอง การเอ่ยถึงเจ้าหญิงนิทรา ฉากตอนหนึ่งที่เจ้ามังกร Mushu เนี่ยพยายามปลุก Mulan ให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลเนี่ยมันได้พูดประโยคนึงขึ้นมาครับว่า Rising Child Sleeping Beauty ซึ่งแปลว่าตื่นได้แล้วเจ้าหญิงนิทราคำว่า Sleeping Beauty ก็คือชื่อจากการ์ตูน Animation สุดคลาสสิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างเจ้าหญิงนิทรานั่นเองครับ ข้อที่ สิบสาม ตุ๊กตาสุดมุ้งมิ้ง เจ้าตุ๊กตาสาวน้อยสีน้ำตาลสวมชุดคลุมสีชมพูนี้ คือหนูน้อยลีโล จาก Animation เรื่อง Lilo and Stitch นั่นเองครับ ข้อที่ สิบสี่ Mulan มีวิดีโอเกมด้วยนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ Animation เรื่อง Mulan ออกฉาย ในปีเดียวกันนี้เองก็ได้มี Mulan ฉบับวิดีโอเกมออกมาด้วยเช่นกันครับ เกมแนว puzzle ที่มีมินิเกมมากมาย พร้อมสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษและการออกเสียง หรือเกมครับที่ชื่อว่า Disney Mulan ฉบับเกมบอย เกมแอคชั่นมุมมอง Side Scrolling Platformer สลับกับ Top Down View โดยเราจะรับบทเป็น Mulan ครับที่ออกประจนภัยและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปสังหารวายร้ายอย่างชางหยู ข้อที่ สิบห้า แรมโบ้ภาค สาม ก็มากับเขาด้วย ประโยคที่เจ้ามังกร Mushu พูดว่า Your worst nightmare ที่แปลว่าฝันสยองที่สุดของแกยังไงล่ะ คือประโยคเดียวกับที่จอห์นเจมส์แลมโบ้พูดเอาไว้ในหนังเรื่องแลมโบ้ภาค สาม ครับ ข้อที่ สิบหก ผู้กำกับก็แอบแฝงตัวอยู่ สองตัวละครประกอบที่ทำหน้าที่จุดพลุในช่วงท้ายของเรื่อง คือตัวละครที่สร้างขึ้นโดยอิงจากตัวแบร์รี่คุกและโทนี่แบนครอฟต์ผู้กำกับของ Animation เรื่อง Mulan นั่นเองครับ ข้อที่ สิบเจ็ด เจ็ด บ็อกเซอร์ลายคุ้นตา ไอ้กางเกงบ็อกเซอร์ลายหัวใจสุดหวานแหววที่อยู่บนหัวเจ้า Mushu นั้น คือบ็อกเซอร์ลายเดียวกับที่ปรากฏใน Animation เรื่องอลาดินครับ ข้อที่ สิบแปด นั่นโปสเตอร์ Mulan นี่ ใน Animation เรื่อง Lilo and Stitch ถ้าเราสังเกตกันดูดีๆเนี่ยในห้องนอนของนานี่จะมีโปสเตอร์ของ Mulan ติดอยู่ครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงเป็นเพราะตัวผู้กำกับของ Lilo and Stitch คือผู้ร่วมเขียนบทให้กับ Animation เรื่อง Mulan มาก่อนนั่นเองครับ ข้อที่ สิบเก้า Mulan ฉบับอื่นๆ นอกจาก Disney นอกจาก Mulan ฉบับการ์ตูนและภาพยนตร์ของ Disney แล้ว ยังมี Mulan ฉบับอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉบับภาพยนตร์ของฮ่องกงอย่าง Mulan Rise of the Warrior ในปี สองพันเก้า หรือฉบับทีวีซีรีส์อย่าง Legend of ฮัว Mulan ในปี สองพันสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบ สัญลักษณ์มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์เปรียบเสมือนสัญลักษณ์สำคัญของค่าย Disney ครับ และมันก็มักจะถูกสอดแทรกเอาไว้ในผลงานต่างๆของ Disney อยู่เสมอๆ ไม่เว้นแม้แต่ Mulan แต่บางทีเนี่ยมันก็ดูเนียนจนแยกไม่ออกจริงๆครับ ว่าเขาจงใจหรือมันบังเอิญ มิกกี้เมาส์บนหิมะ มิกกี้เมาส์บนใบบัว มิกกี้เมาส์บนคอม้า และความลับข้อสุดท้าย เมื่อ Mulan กลายร่างเป็น Kaiju เธอจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สิ่งที่ผมเอามาใช้ในการออกแบบ Mulan ร่าง Kaiju ก็คือ มังกรจีนที่เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนจีนครับ สีแดงสะดุดตาจากเจ้ามังกร Mushu ช่างจ้อ ส่วนแขนเนี่ยก็ยึดตามรูปลักษณ์ของจิ้งหรีดคลิกกี้ครับ รวมถึงสีม่วงๆของเจ้าคลิกกี้ด้วยเช่นกัน มีดอกไม้แบบเดียวกับที่ Mulan ใช้ประดับบนหัวครับ บริเวณเขาที่เป็นสีเขียวยึดตามสีของชุดเกราะ Mulan และนี่ก็คือมังกร Mulan ฉบับของบองเกอร์ด็อกครับ